ถ้าฟ้างทำจมูกฟ้างจะสวยไหม
สวย สวยขึ้นเห็นๆ เลย เพราะว่าโครงหน้าฟ้างอะสวยอยู่แล้ว สวยขึ้นเห็นๆ นะ เอาจริง
มันจะโด่งไหม
โด่งเลย แล้วแบบ อย่าทำโด่งมากเลยนะ ก้มไปแล้วมันทิ่มพุงเต้ย
<laughs> ให้ทำใช่ไหม
เป็นไร อยากสวยไง
ไม่อยากสวยบ้าง
ก็ทำดิ สมัยนี้มันก็ไม่แพงนะ ไม่ใช่เหรอ แค่ 5,000 เอง
บ้า 70,000
ส้นตีนเถอะ ส้นตีนเถอะ 70,000 ทำไมทำแล้วมันมีสี่รูแล้วไง จะไปทำทำไมวะ เอาจริง 70,000 เอาเงินไว้สร้างอนาคต เอาไว้เก็บเป็นกองทุนสำรอง เอาไว้เลี้ยงครอบครัวไม่ดีกว่าเหรอ เผื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องเราป่วย เงิน 70,000 อาจจะช่วยเขาได้ก็ได้ คิดอะไรอยู่วะ ทำจมูก บ้าบอทำไม ตอนนี้สองรูมันหายใจติดขัดเหรอ ลองเลือดกำเดาไหลสิ มันไหลสองรูมันก็ดีกว่าไหลสี่รูป่ะ จะมาทำให้มันเป็นสี่รูหรือไง
เมื่อกี้ยังให้ทำอยู่เลย
เอาลองนึกดู สมมติไปโรงพยาบาลเนี่ย หมอคะ จมูกตันค่ะ ศัลยกรรมมันมีสี่รู แม่งลำบากหมออีก แทนที่หมอจะรักษาแค่สองรู คิดมั่ง คิดหน่อย บ้าเปล่า 70,000
ก็เมื่อกี้ยังบอกสวยอยู่เลย อะไรของมึงเนี่ย
มันมีสองรูก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปทำเถอะ
อะ อะไรวะ
อะไรวะ คืออะไร ทำไมถึงอยากสวยวะ
ก็เมื่อกี้ยังบอกให้ทำอยู่เลย
และไอ้ 70,000 เนี่ยมันแพงเพราะอะไร
ใช้ซี่โครงตัวเองไง โอเพ่นอะ
ตลาดนัดเลย กิโลละ 25 บาท ใช้โครงไก่แทนไปก่อน
มันไม่เหมือนกัน
เหมือน เหลาเอาเลย อยากเหลาเอา เอาตรงไหนเหลาเอาเลย มีอย่างเดียว ถ้าฟังอยากทำตอนเนี้ย ฟังต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนผัวใหม่อะ ไม่มีตังค์